เราเชื่อมั่นว่า สื่อนะฮะ หนังสือเองก็ตามโปสเตอร์ก็ตามสื่ออื่นก็ตามที่เราได้ผลิตได้ดำเนินการออกไป จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้าง ในการที่จะเตรียมความพร้อมของเยาวชนนะครับในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน แต่สิ่งที่ผมคาดหวังมากกว่านั้นก็คือ เอ่อ ในการอ่าน ในการเรียนรู้เนี่ย มันจะต้องสามารถคิดวิเคราะห์ต่อยอดมองเห็นภาพรวมมองเห็นเป็นโครงสร้าง นะฮะ เพื่อจะทำให้เด็กได้เข้าใจ นะฮะคือรู้อย่างเดียวไม่พอนะฮะแต่ต้องสามารถต่อยอดได้ ถ้าเราจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันสิบห้า นะฮะเรามีการเคลื่อนย้ายแรงงานแปดอาชีพใช่ไหมช่วงแรกในเชิงนโยบายภาครัฐเนี่ยได้ส่งสัญญาณมาอย่างไรนอกจากที่บอกว่าต้องรู้อาเซียนแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษ คือคือปัญหาของเราก็คือหลังๆเราเรารู้เยอะเรารู้แบบแบบทั่วๆไปอ่ะมันหาจุดแข็งไม่ได้ แต่สุดท้ายมันต้องหาจุดแข็งให้ได้ว่าเรา จะผลิตคนเนี่ยที่มีความชำนาญด้านไหน นะนั่นรัฐจะตอบหรือจะส่งสัญญาณอย่างไรซึ่งผมคิดว่าสัญญาณอย่างนั้นเนี่ยพอมาป๊บเนี่ย เราคนทำหนังสือ นะฮะจะเข้าไปมีส่วนหนึ่งในการที่จะตอบสนองได้อย่างไรนะฮะแล้วตรงนี้มันต้องวางแผนล่วงหน้า